ทุกอย่างก็คือมีความศรัทธามีความศรัทธาในในในตัวตัวท่านเนี่ยท่านก็จะมอบมอบ ความ เขาเรียกว่าไงอ่ะคือศรัทธาเกิดบารมีก็เกิดนะแล้วมันก็จะได้สิ่งที่เราอะมองไม่เห็นหรอกบางทีเราเฮ้ยเราไม่เชื่อเราเราฟังเขาแต่ว่าเท่าที่ผมได้ได้ได้ประสบแล้วก็ได้ได้เห็นเนี่ยคือการขอท้าวเวสสุวรรณเนี่ยถ้าเราขอได้แล้วทำในสิ่งที่เราเราพูดเนี่ย ผมคิดว่าท่านก็ช่วยนะแม้กระทั่งคนป่วยยังหายได้เลยยังกลับมาเดินได้เลยแล้วก็คนจนยังกลับมารวยได้เลยเป็นมหาเศรษฐีก็มีมากมายโดยที่ว่าคำหนึ่งที่เราต้องต้องต้องไม่ยอมเสียสัตย์ก็คือคำพูดเพราะว่า คำพูดที่เราพูดไปกับท่านเนี่ยมันก็เหมือนกับเราเนี่ยได้ได้ได้ไปบอกบอกพ่อบอกแม่เราเนี่ยพ่อผมทำนี่ได้แล้วถ้าเกิดผมสอบได้นี่พ่อซื้อรถให้ให้ผมได้ไหมพ่อบอกเอาได้ถ้าลูกทำได้ถ้าลูกสอบได้พ่อก็จะซื้อรถให้หนึ่งคันมันก็เหมือนกับการที่เราไปไปบอกท่านท้าวเวสสุวรรณว่าท่านท่านปู่เวสสุวรรณครับถ้าผมเนี่ย สามารถสร้างปู่เวสสุวรรณได้เนี่ยองค์องค์หนึ่งเนี่ยถวายวัดนั้นวัดนี้วัดนั้นได้เนี่ยแล้วขอให้ผมเนี่ยมีกิจการหรือหรือธุรกิจเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเนี่ยท่านก็ให้เราได้นะครับเพราะว่าเราให้ ให้ให้ คำสัตย์แก่ท่านว่าเราจะสร้างไปถวายในที่ต่างๆในในในวัดต่างๆอย่างที่เราตั้งใจแล้วเนี่ย สิ่งที่เราเราขอมันก็คือต้องได้ใช่ไหมครับแล้วแล้วแล้วอย่างที่อย่างที่ตอนนี้ที่ขอขอเท้าความกระโดดไปนิดนึง
ความศักดิ์สิทธิ์ถ้าท่านศรัทธาในท้าวเวสสุวรรณ ปู่เวสสุวรรณท่านช่วยเราได้เชิญครับพี่โป้งครับ
ครับก็จะพูดถึงความศรัทธาของท่านท้าวเวสสุวรรณซึ่งท่านท้าวเวสสุวรรณเนี่ย แปลกแล้วก็มีความ เขาเรียกว่าไงอ่ะและตอนนี้ที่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 เราได้รู้แล้วเราได้สัมผัสกันนะค่อนข้างที่จะมีคนเนี่ยมีความศรัทธาแล้วก็มีความเลื่อมใสใน ในในปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นเนี่ยต่างๆถึงแม้ว่าปาฏิหาริย์ยังไม่ได้เกิดกับตัวของของผมเองเนี่ยซึ่งจะเกิดกับเป็นของน้องผมบ้างหรือจะเป็นของญาติบ้านบ้างอะไรบ้างเนี่ยซึ่งจะมีคนถูกหวยบ้างมีคนขอขึ้นขอกิจการเนี่ยก็ทำกิจการได้ได้ยอดทะลุต่างๆเนี่ยเคยมีน้องคนหนึ่งก็ได้มาเล่าเนาะเล่าว่าเออเนี่ยได้ขอให้ยอดยอดธุรกิจที่ที่ทำเนี่ยได้สามหมื่นบาทก็ได้จริงๆอย่างอย่างที่เขาอย่างที่เขาขอไว้เขาก็แก้บนโดยการที่ช่วยช่วยเหลือช่วยเหลือการร่วมมหาไปฉาเจ้าภาพในการจัดสร้างท้าวเวสสุวรรณสูงสองเมตรเจ็ดสิบเจ็ดเซนเนี่ย เพื่อถวายแก่ท่านพระครูโสภิตบุญญธรเนี่ยหรือหลวงพ่อมนัสจันทุโมเนี่ยเพื่ออายุวัฒนมงคลของท่านหกสิบแปดปีเราก็เลยว่าความศรัทธาของท้าวเวสสุวรรณเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยโดยทั่วไปแล้วเนี่ยถ้าเราศรัทธาเนี่ยผมว่าทุกอย่างมันก็ต้องก็ต้องมีเขาเรียกว่าศรัทธาเกิดบารมีก็เกิดคือความศรัทธาที่เราได้รับแล้วความศรัทธากับบารมีที่เราได้รับเนี่ยมันก็คือว่าเราขอท่านเมื่อเราขอแล้วเนี่ยเราก็อยากจะบอกท่านว่า เมื่อขอท่านก็ก็ก็ให้ในสิ่งที่เราขอไปสมมติว่าเราบอกว่าเราอยากได้ แต่ว่าเราอยากได้บ้านหนึ่งหลัง ด้วยด้วยการเสี่ยงโชคในการซื้อหวยเนี่ยถูกแล้วแล้วถ้าถูกแล้วเนี่ยจะ ถวายเงินให้วัดหนึ่งล้านบาทหรืออะไรเงี้ยนั่นคือความศรัทธาที่เราตั้งใจได้ที่เมื่อเราได้แล้วเราก็ต้องเอาเงินหนึ่งล้านบาทมาถวายวัดเพื่อเพื่อ ให้ในสิ่งที่ท่านให้เรามาใช่ไหมฮะความศรัทธาเนี่ย มัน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 ค่อนข้างที่จะบอกว่าไงอะความเลื่อมใส ในท่านพระครูโสภิตบุญญธร ร่วมกันมาเป็นเจ้าภาพในการจัดสร้างท้าวเวสสุวรรณสูงสองเมตรเจ็ดสิบเจ็ดเซนเนี่ย เพื่อประดิษฐานณวัดเยล่ม ถนนพระรามสองซอยสามสิบสามเนี่ยแขวงบางมดเขตจอมทองเนี่ย ก็คือขอเชิญชวนท่าน ผู้ชมแล้วก็ผู้รับฟังในการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ด การขอจากองค์ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเมื่อเราขอได้เนี่ยเราก็ไหว้รับหรือว่าบางคนเนี่ยขอขอในกิจการให้ให้ธุรกิจเจริญรุ่งเรืองเนี่ยก็อาจจะมีการซื้อผลไม้มาแก้บนหรือประทัดหรือจุดประทัดแก้บนเนี่ยกับการเกิดปาฏิหาริย์ในความศรัทธาของท้าวเวสสุวรรณเนี่ยค่อนข้างที่จะมีมากเพราะว่าเท่าที่เราได้สัมผัสเนี่ยตอนนี้เราก็จะมีเรื่องที่เราได้ฟังแล้วก็ได้เล่าแล้วก็แม้กระทั่งของของวัดเยล่มเนี่ยที่เราได้ให้ ให้ผู้ที่มีความศรัทธาเนี่ยได้ได้เอาไปใช้หรือเอาไปติดร้านเนี่ยก็จะมีบางคนก็ อย่างที่อำเภอนางรองเนี่ยอย่างพื้นที่อำเภอนางรองเนี่ย เราก็ได้รับข้อมูลมาว่า มีจากร้านค้าเงียบๆเนาะได้ได้เราได้รับแจกผ้ายันท้าวเวสสุวรรณของวัดเยล่มเนี่ยเจ้าแห่งทรัพย์รวยอู้ฟู่เนี่ย ไปเนี่ยก็มีค่อนข้างที่จะมีลูกค้า ที่ร้านค่อนข้างที่จะมาก